ในตอนนี้นะคะปฏิเสธไม่ได้เลยว่าประเทศหนึ่งที่มี Soft Power แข็งแกร่งที่สุดประเทศหนึ่งของโลกก็คือประเทศเกาหลีใต้ เพราะว่าสินค้าทางวัฒนธรรมต่างๆของเกาหลีใต้เนี่ยล้วนแต่ได้รับความนิยมสูงมากจากผู้คนทุกมุมโลก ทั้งจากซีรีส์ดังบนแพลตฟอร์ม Netflix ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น King the Land Squid Game The Glory หรือว่าทนายอูยองอู และนี่ยังไม่รวมไปถึงเหล่าบอยแบนด์หรือว่าเกิร์ลกรุ๊ปที่ทำรายได้ให้เกาหลีใต้เป็นระดับแสนล้านบาทต่อปี ซึ่งกว่าเกาหลีใต้เนี่ยจะขึ้นมาเป็นผู้นำด้าน Soft Power ได้อย่างทุกวันนี้เนี่ยแน่นอนว่าไม่ใช่ความสำเร็จที่ได้มาอย่างฟลุกๆ แต่แท้จริงแล้วนะคะ ความสำเร็จนี้เนี่ยเกิดจากการวางแผนแล้วก็การสนับสนุนอย่างต่อเนื่องจากรัฐบาลแต่ละชุด ในวันนี้ The Briefer จึงชวนมาดูเส้นทางสู่ความสำเร็จด้าน Soft Power ของเกาหลีใต้กัน แต่ก่อนไปชมเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ทีม Spotlight ด้วยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเปิดเส้นทางความสำเร็จของเกาหลีใต้นะคะ เราต้องมาดูกันก่อนว่า Soft Power เนี่ยคืออะไร และมีความสำคัญยังไงต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของแต่ละประเทศ จึงทำให้ประเทศอย่างเกาหลีใต้ หรือแม้แต่ประเทศไทยเนี่ยกำลังมุ่งพัฒนาส่งเสริมด้านนี้อยู่ ตามทฤษฎีนะคะคอนเซปต์ Soft Power เนี่ยเป็นคอนเซปต์ด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ที่ถูกพัฒนาขึ้นโดยศาสตราจารย์โจเซฟ เอส ไนผู้เชี่ยวชาญด้านรัฐศาสตร์จากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ตามที่ศาสตราจารย์นายกล่าวไว้เนี่ย Soft Power ก็คืออำนาจที่ประเทศหนึ่งประเทศใด ชักจูงใจให้อีกประเทศทำตามที่ตัวเองต้องการได้ โดยไม่ใช้อำนาจทางการทหารเหมือนในสงคราม หรือว่าการบังคับขู่เข็ญด้วยอาวุธ แบบที่เราเรียกว่า hard power แต่อำนาจนี้เนี่ยเป็นอำนาจที่เกิดจากการใช้วัฒนธรรม หรือค่านิยมทางสังคมบางอย่าง เพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับประเทศ หรือง่ายๆก็คือ การทำให้ประเทศอื่น ชื่นชอบในวัฒนธรรมด้านต่างๆของเรา ให้วัฒนธรรมของเราเป็นฐานสร้างอำนาจ ทั้งในด้านสังคมและเศรษฐกิจ เพราะแบบนี้นะคะ ประเทศที่ไม่ได้มีความโดดเด่นด้านการทหาร หรือว่าด้านเศรษฐกิจมากอย่างเกาหลีใต้ จึงเล็งเห็นความสำคัญในการสร้าง Soft Power แล้วก็พยายามปั้นตัวเองให้มีอิทธิพลด้านวัฒนธรรม และวางนโยบายสนับสนุนอุตสาหกรรมนี้ให้เฟื่องฟู เพื่อทำรายได้ให้กับประเทศในระยะยาว โดยรัฐบาลเกาหลีใต้นะคะ ได้เริ่มออกนโยบายสนับสนุนอุตสาหกรรมนี้มาตั้งแต่ช่วงปี 1990 เพราะว่าเห็นตัวอย่างความสำเร็จของสื่อตะวันตก ซึ่งจุดเริ่มต้นของนโยบายทั้งหมดนะคะ ก็มีเรื่องเล่านะคะว่าเกิดขึ้นจากการที่ที่ปรึกษาของประธานาธิบดีคิมยองซัมเข้าไปบอกกับประธานาธิบดีว่าภาพยนตร์เรื่อง Jurassic Park ภาคแรกที่เข้าฉายในปี 1993 เนี่ยทำรายได้ได้มากกว่ายอดส่งออกของรถยนต์ฮุนไดทั้งปีซะอีก และคำแนะนำนี้นะคะ ก็กลายเป็นตัวจุดประกาย ให้ประธานาธิบดีคิมยองซัมและก็ประธานาธิบดีในสมัยต่อๆมาเนี่ยเร่งพัฒนานโยบายเพื่อพัฒนาอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ในเกาหลีใต้อย่างต่อเนื่อง และในสมัยประธานาธิบดีคิมยองซัมนะคะ รัฐบาลเกาหลีใต้ก็เริ่มเลยในปี 1995 ด้วยการออกกฎหมายสนับสนุนผู้ผลิตภาพยนตร์ภายในประเทศ โดยการกันโควต้าการฉายภาพยนตร์ให้กับภาพยนตร์เกาหลีโดยเฉพาะ เพื่อไม่ให้ภาพยนตร์ต่างประเทศเนี่ยเข้ามาแย่งโควต้าการฉายได้ และต่อมาในปี 1998 นะคะ ในสมัยประธานาธิบดีคิมแดจุง รัฐบาลเกาหลีใต้ก็ได้มีการออกแผนพัฒนาอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ขึ้น โดยในปีแรกนะคะ รัฐบาลเกาหลีใต้ก็ได้ให้เงินสนับสนุนอุตสาหกรรมนี้เป็นมูลค่ากว่า 14 ล้านดอลลาร์สหรัฐด้วยกัน และในปี 2001 นะคะ ยังได้มีการจัดตั้งหน่วยงานที่ชื่อว่า Culture and Content Agency เพื่อมาดูแลอุตสาหกรรมนี้โดยเฉพาะ และต่อมานะคะ ประธานาธิบดีอีมยองบักก็ได้สานต่อนโยบายนี้โดยการสร้างนโยบาย Global Korea เพื่อมุ่งสร้างภาพให้เกาหลีใต้เป็นสังคมที่มีความก้าวหน้า และมีความหลากหลายทางวัฒนธรรม โดยการส่งเสริมให้มีการผลิตและส่งออกสื่อ โดยเฉพาะสื่อทางภาพ เช่นซีรีส์หรือภาพยนตร์ให้ไปสู่สายตาชาวโลก ซึ่งนโยบายนี้นะคะก็ได้รับการสืบทอดมาอย่างต่อเนื่อง ในสมัยประธานาธิบดีพักกึนเฮ และประธานาธิบดีมุนแจอิน ที่กระแส Korean Wave เริ่มเป็นที่พูดถึงไปทั่วโลก จากความสำเร็จของเพลงกังนัมสไตล์ของไซในปี 2012 ที่ทำให้รัฐบาลอัดฉีดเงินทุนให้กับกระทรวงวัฒนธรรม กีฬาและการท่องเที่ยว ซึ่งเป็นกระทรวงที่มีหน้าที่ดูแลอุตสาหกรรมด้านนี้โดยตรงมากขึ้นไปอีก และด้วยไทม์ไลน์ที่เล่ามานี้นะคะทำให้นักวิชาการส่วนมากเนี่ยมองว่ากระแส Korean Wave เริ่มต้นตั้งแต่ปี 1997 ที่ประธานาธิบดีคิมยองซัมเริ่มต้นนโยบายนี้ขึ้น โดยกระแส Korean Wave เนี่ยสามารถแบ่งได้หลักๆเป็น 3 ช่วงด้วยกันก็คือ ช่วงที่ 1 ปี 1997 ถึงปี 2005 หรือว่าช่วง Korean Wave 1.0 ซึ่งเป็นช่วงที่สื่อเกาหลี โดยเฉพาะสื่อทางภาพ เช่นซีรีส์เริ่มโด่งดังในประเทศเอเชีย และประเทศในอาเซียน ซึ่งเรื่องที่โด่งดังในช่วงนั้น ก็อย่างเช่นเรื่องเพลงรักในสายลมหนาว หรือเรื่อง Winter Sonata ที่ฮิตถล่มทลายจนทำให้นักท่องเที่ยวแห่เข้าไปตามรอยซีรีส์เกาหลีเป็นจำนวนมาก ช่วงที่ 2 ช่วงปี 2005 ถึงต้นปี 2010 หรือว่า Korean Wave 2.0 ซึ่งเป็นช่วงที่ศิลปิน K-POP เริ่มโด่งดังไปทั่วโลก พร้อมๆกับการเข้ามาของแพลตฟอร์มในอินเทอร์เน็ต และสื่อโซเชียลต่างๆ เช่น YouTube Facebook หรือ Twitter ที่ทำให้ต้นสังกัดกระจายคอนเทนต์ของ K-POP ไปให้ผู้ชมทั่วโลก และเปิดโอกาสให้ศิลปินได้ติดต่อสื่อสารกับแฟนคลับโดยตรง จนสามารถสร้างฐานแฟนคลับที่เหนียวแน่นได้ และช่วงที่ 3 ก็คือช่วงต้นปี 2010 จนถึงปัจจุบันที่เกาหลีใต้เนี่ยส่งออกสินค้าทางวัฒนธรรมได้แทบทุกอย่างแล้ว ไม่ว่าจะเป็นอาหาร เครื่องสำอาง เกม แฟชั่น เพราะว่าสินค้าเหล่านี้เนี่ยสามารถขายเนียนๆผ่านสื่อภาพ อย่างพวกซีรีส์เกาหลี และคอนเทนต์วิดีโอต่างๆ ที่เกาหลีดันให้บูมไปก่อนหน้านี้ได้หมดแล้ว ซึ่งจากไทม์ไลน์ที่พูดไปทั้งหมดนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าการสนับสนุนอย่างต่อเนื่องจากรัฐบาลเนี่ยมีความสำคัญมากในการอุ้มชูอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ในประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเริ่มต้น โดยจากข้อมูลของคอค่านะคะ ล่าสุด อุตสาหกรรมคอนเทนต์ด้านวัฒนธรรมของเกาหลีใต้ ทั้งหนัง ซีรีส์ เพลง หนังสือ มีมูลค่าสูงที่สุดเป็นอันดับ 5 ของโลก โดยในปี 2022 เนี่ยมีมูลค่ามากถึง 6.79 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 23 ล้านล้านบาท ทำให้มียอดส่งออกได้ถึง 1.19 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 4 แสนล้านบาท สามารถสร้างงานสร้างอาชีพได้ถึง 642,000 ตำแหน่งในประเทศ ซึ่งจากความสำเร็จทั้งหมดนี้นะคะ ก็ต้องปรบมือดังๆให้กับทางรัฐบาล และก็คนทำงานในอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ของเกาหลีใต้ทุกคนเลย ที่พยายามทำงานหนัก จนสามารถผลักดันให้ประเทศของตัวเองเนี่ยขึ้นมาเป็นประเทศมหาอำนาจด้านวัฒนธรรมอย่างทุกวันนี้ได้ ซึ่งจากที่พูดมานะคะ สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่ดันให้เกาหลีใต้ขึ้นมาเป็นผู้นำด้าน Soft Power ได้อย่างทุกวันนี้ ก็คือเสถียรภาพทางการเมือง ที่ทำให้รัฐบาลแต่ละยุคเนี่ยสามารถส่งต่อ แล้วก็สืบทอดนโยบายส่งเสริมอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ได้อย่างราบรื่นไม่มีสะดุด ซึ่งเสถียรภาพนี้นะคะ ก็เกิดจากการที่ประเทศเกาหลีใต้เนี่ยสามารถเปลี่ยนผ่านเป็นประเทศที่มีประชาธิปไตยเต็มใบได้ตั้งแต่ต้นปี 1990 ทำให้ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยประเทศเกาหลีใต้ไม่มีการรัฐประหาร หรือว่าความขัดแย้งทางการเมืองใหญ่ๆ ที่เข้ามาทำให้การดำเนินนโยบายทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยสะดุดได้ และด้วยเหตุนี้นะคะ ประเทศในเอเชียรวมถึงประเทศไทยเราเนี่ยก็คงต้องลองมองย้อนกลับมาว่าในช่วงนั้นประเทศเราทำอะไรพลาดไป จึงไม่สามารถพัฒนาอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ให้ขึ้นมาทัดเทียมเกาหลีใต้ได้ ถึงแม้ประเทศไทยเราเนี่ยจะมีต้นทุนทางวัฒนธรรมที่ไม่แพ้ประเทศเกาหลีใต้เลยก็ตาม เป็นเพราะคนทำงานในวงการอุตสาหกรรมของเราไม่เก่งพอ หรือว่าเป็นเพราะพวกเขาไม่ได้รับการสนับสนุนที่ดีพอจากรัฐบาล หรือว่าที่ผ่านมารัฐบาลและนักการเมืองของเรามัวแต่วุ่นวายกับการแย่งชิงอำนาจ จนไม่มีกระจิตกระใจมาพัฒนาประเทศอย่างที่ควร นี่ก็เป็นคำถามที่น่าคิดนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ต้นตอของปัญหา แล้วก็จะไม่สามารถหาวิธีแก้ปัญหาที่ตรงจุดได้ และอาจจะทำให้ประเทศของเราเนี่ยเสียเวลาเสียโอกาสไปเรื่อยๆ และกลายเป็นเสือที่ถูกทิ้ง อย่างที่เคยเป็นมาในอดีตก็ได้